โอ้ยอยากกัดมือหมามาได้ไหมเจ็บ แบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันแบ่งกัน มากินนี่มากินนี่ โอ้ย มีใครเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมใกล้ๆมีใครเห็นไหม นี่นี่ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบ น่ารักออก ให้แฟนคลับดู นี่นี่ นี่นี่แฟนคลับนี่แฟนคลับเขาชอบมันน่ารักนี่นี่ นี่ ไม่ชอบไม่ชอบ นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวอ่ะกินหนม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 เอาตรงว่าเลี้ยงมาก็ยังกลัวมันกัดอยู่เดียว อ่ะไม่ใช่นั่นมึงเหรอมาอย่ามันเจ็บ น่ารักออก ติดโบ เป็นสาวติดโบ เออติดโบน่ารักน่ารักออกออกมาว่าน่ารักดีนะ ไม่น่ารักเหรอ น่ารักให้สุดเลย โอ้มันไม่ชอบเป็นผู้หญิงเหรอ มันไม่ชอบเป็นผู้หญิงติดโบตรงกลางนี่ไงน่ารักอะตายนี่นี่นี่อามาทำให้นี่น้องน่ารักที่สุดในสายตาเลย ดูเป็นสาวขึ้นไหม ไม่ได้รัดนะทุกคนมันไม่รัดนะ แต่มันโมโหมันก็ มีอีกนะอีกนิดนึงตรงนั้นอะ อย่ากัดนิ้วกูก็พอกูเจ็บ นี่โอ้น่ารักที่สุดเลยดูสิดูสิดูสิ
แต่มีเพื่อน คนนั้นที่จะรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงาเหมือนเดิม
โอ้น่ารักที่สุดเลยดูดูโอ้
ต่อจากนี้ฉันไม่ต้องเหงา
หมดแล้ว
ในปีนี้
ชอบไหมที่หูอ่ะชอบไหม ชอบไหม ช่วยด้วย ไม่ชอบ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 ทำยังไงไม่ชอบทำไง
ที่มี
เออ
กินด้วยกัน ไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน เซอร์ไพรส์ในวันของ
ดูมาสิมันดูมา
ได้เข้ามาเป็นคนนั้น
โอ๊ย
แล้ว
ตลก
ฉันต้องทนมองคนอื่นเขา